สวัสดีค่ะคุณแม่มีอะไรให้ช่วยไหมคะ
พอดีว่ามาหาเซ็ตเตรียมคลอดยังไม่มีอะไรเลยแม่ค้าช่วยแนะนำหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะคุณแม่คุณแม่กำหนดคลอดเมื่อไหร่คะ
กำหนดคลอดอาทิตย์หน้าแล้วยังไม่ได้เตรียมอะไรเลยแม่ค้า
คุณแม่มานั่งก่อนมานั่งก่อนเชิญเลย
ขอนั่งก่อนนะไม่ไหวแม่ค้าช่วยจัดของให้หน่อยนะว่าเป็นแบบไหนอ้อ
ได้ค่ะคุณแม่คุณแม่เตรียมอะไรมาบ้างแล้วคะ
ยังไม่มีอะไรเลยของที่จะพาไปโรงพยาบาลน่ะยังไม่มีเลย
เตรียมคลอดที่คุณแม่พาไปโรงพยาบาลใช่ไหมเดี๋ยวเตรียมให้
แม่ค้าจัดมาให้เลยนะเราไม่ไหวแล้วเราจะนั่งรออยู่ตรงนี้แหละนะ
ได้ค่ะคุณแม่คุณแม่มีเบาะหรือยังคะ
ยังไม่มีเลยช่วยจัดมาให้ด้วยนะ
โอเคโอเคโอเค นี่เลยคุณแม่เป็นเบาะกรดไหลย้อนนะคะตัวนี้จะเป็นเบาะรูดไข่ได้2ลายเลยเบาะพร้อมมุ้งตัวนี้เลยนะคะเบาะมาใหม่ล่าสุดนะคะเป็นเบาะมีกระจกโมบายแบบนี้เลยแม่เลือกแบบไหนคะ
มีอะไรบ้างในตะกร้า
1เซตตะกร้าเตรียมคลอดประกอบด้วยตะกร้า1ชิ้นนะคะคุณแม่แล้วก็จะมีขวดนม2ออน2ขวดมีสำลีพร้อมกับ cotton bud 1ชิ้นทิชชู่เปียก1ห่อห่อตัวตัวนี้จะเป็นงาน36คูณ36นะคะผ้าสาลูผ้าขนหนูผืนใหญ่1ผืนผ้าขนหนูผืนเล็ก1ผืนผ้าห่ม1ชิ้นผ้าห่อตัวมีหมวก1ชิ้นชุดกระดุมแขนสั้นขาสั้น bodysuit 1ชิ้นเสื้อผูกหน้าแขนยาวขาถุงเท้า2เซตแปรงล้างขวดนม1ชิ้น cotton bud 1กระปุกแป้งศรีจันทร์1กระปุกครีมอาบน้ำอาบและสระ1ขวดน้ำยาล้างขวดนม1ขวดมหาหิง1ขวด baby oil 1ขวดแล้วก็สุดท้ายแอลกอฮอล์1ขวดค่ะ
เอาเบาะที่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดมาเลยโอเค โอเคตั้งเลยโอเคมีครบแล้วไม่ต้องไปไหนแล้วไปโรงพยาบาลได้อย่างเดียวเลยคิดตังเลยไหมคะ โอเค
โอเคนะคะคุณแม่อันนี้มีของสัมมนาคุณให้คุณแม่ด้วยค่ะ
ดีเลยร้านนี้มีของสมนาคุณให้ด้วยขอบคุณมากค่ะโอเค ไม่ไหวแล้วแม่ค้าแม่ค้า เปียกหมดแล้วนี่แม่ค้านี่แม่ค้าเปียกหมด
อ๋อคุณแม่คุณแม่จะคลอดแล้วเหรอจะคลอดแล้วเหรอ
จะคลอดแล้วจะคลอดแล้วไป
รีบเลยแม่รีบเลยแม่
โรงพยาบาลกันไปโรงพยาบาลกัน
เร็ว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 เลยรีบเลยแม่